DeaThDarkXD เกมอะไรไม่รู้ที่ทุกอย่างไม่ค่อยจะเข้าใจทฤษฎีตรรกะที่เรียนมาก็คงต้องโยนทิ้งไปอยู่ในโลกสี่เหลี่ยมกับคนที่แม่งดูจะเศร้าใจคนหรือโลกกันนะที่เหลี่ยมกว่าใครต่อใครช่างมันก่อนมาเริ่มที่หาคำตอบเริ่มหาจากไม้เฮ้ยบ้าหน้าขนาดตัดไม่น่าออกไม่น่าใหญ่ขนาดนั้นตัดได้ก็บ้าหรอกอ้าวเฮ้ยได้เฉยกูแค่จกกระจอกกระจอกนี่เราเป็นใครกันอยู่ดีๆก็เกิดมากล้ามเนื้อดูไม่มีแรงแต่แกร่งผิดมนุษย์มนาทนสภาพร้อนหนาวขาดน้ำเป็นธรรมดายกน้ำหนักได้พันกว่าโลเฮ้ยไอ้บ้านี่ยังไม่รวมที่โลกยังแหกกฎฟิสิกส์ขนาดบล็อกยังลอยได้แต่ทรายตกเนี่ยดิทั้งน้ำทั้งลาวามีกฎฟิสิกส์ที่ให้ไปเต็มสิบแต่ที่ที่เจอแล้วแปลกมันยังไม่หมดแค่นี้สิ เฮ้ยเดี๋ยวสิถ้าดูดีๆกระโปรงกระเป๋าก็ไม่มีทำไม inventory ถึงเก็บได้หกสิบสี่อืมมันเอาไปเก็บไว้ไหนนี่ อ้อหรือว่าเพราะมีกระเป๋าสี่มิติ
บ้าปะเนี่ย
ลงมาหาแร่ด้วยใจอันแน่วแน่หากันจนสมองเบลอให้เจอเพชรเฮ้ย creeper ม็อบแต่ละตัวบางตัวก็ดูแปลกตาซอมบี้โครงกระดูกเป็ดสูงดำได้มีหนูหมูหมาแต่ที่เด็ดจริงๆคือตัวระเบิดฟลิปป่าระเบิดทีเดียวทั้งบ้านหายไปภายในพริบตา
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยหน้าตานรกนั้นเป็นอย่างไรมันไม่เป็นเพียงแค่ชื่อน้ำพริกแต่เป็นมิติที่อบอุ่นกายใจแต่มีเพื่อนน่ารักน่าชังคอยข้ามเคียงคู่กันไปมีปราสาทคอยต้อนรับไว้และมีปีศาจคอยรับใช้ถ้าอยากจะไปนรกก็ไม่จำเป็นต้องบาปนะเพียง obsidian สิบก้อนบล็อกแบบสี่เหลี่ยมพื้นผาจะเป็นต้องมีไฟแช็กจุดไฟเพื่อเปิดมิติสว่างจ้าเพียงเท่านี้ก็สามารถไปได้โดยไม่ต้องสวดคาถาจุดมุ่งหมายของเกมคือการไป The End จับจัดมังกรทมิฬในโลกของ Enderman จัดการได้แล้วได้ไข่มังกรตอบแทนเอาเราแล้วเพื่อแค่เนี้ยเล่นมาแทบตายเวน